พิมพ์เธอทำอะไรกับแก้วน้ำฉันอะ
อ๋อฉันเอาแค่เอามา
เดี๋ยวพิมพ์เธอก็รู้ว่าเราชอบแก้วน้ำนี้มากแล้วเธอทำอะไรอย่าบอกนะเธอกินหรือว่าเธอเทน้ำอะ เนี่ยเห็นพี่พิมพ์อะบอกมาว่านัชชาชอบแย่งของคนอื่นใช่ไหมแล้วเนี่ยครั้งนี้แย่งของพี่ปูจ๋ามาเหรออย่างเงี้ยเป็นเด็กไม่ดีนะเอาคืนมานี่
แต่หนูไม่ได้แย่งพี่ปูจ๋านะ
เนี่ยยังจะโกหกอีก พิมพ์พิมพ์เรามาแล้วพิมพ์พิมพ์อยู่ไหนอะ
เฮ้ยครับทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ฮะครับเหรอ ครับอีกแล้วนะครับครับแกทำแบบนี้อีกแล้วเหรอฮะแกล้งเพื่อนกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะบอกไปกี่ครั้งแล้วไม่เลิกสักทีฮะ
เอ้ยอังต่อยเราทำไมอ่ะ
เฮ้ยอังต่อยครับทำไมอ่ะ
เอาก็ครับแกล้งเธอไม่ใช่หรออยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยจะไม่ให้ต่อยได้ยังไงอะฮะ
เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นอังคือยังไม่ได้แกล้งอะไรเลยเรื่องมันมีอยู่ว่า
หวัดดีพิ
อ้าวสวัสดีครับ
มเออรู้ไหมอ่ะแม่ฉันจะทำ butter cake ให้อยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ butter cake ของโปรดเลยอ่ะไหนอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเราลืมเอามา
โอ้ยครับทำไมนายถึงทำแบบนี้เนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
โอ้ยแล้วมีจังหวะให้บอกไหมล่ะเข้ามาถึงก็มาซัดเลย เอ้าครับครับโอ้ยโดนต่อยเลย โอ้ยครับเป็นไรมากไหมเนี่ยไหนดูซิ เจ้ยครับโอ้โหต่อยทีเดียวม่วงเลยโหอังนี่สุดยอดจริงๆจะเป็นนักมวยดีกว่าไหมเนี่ยหืม
เนี่ยพิมพ์รู้ไหมว่าแก้วเนี้ยเรารักเราห่วงมากเราชอบมากเลยเวลาไปที่ไหนเราก็ต้องเอาแก้วนี้ไปด้วยแล้วก็เนี่ยเราซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
อืมโอเคโอเคโอเค
อืมเดี๋ยวเราไปเข้าน้ำกันนะ
โอเคโอเค
A few moments later.
พิมพ์เธอทำอะไรกับแก้วน้ำฉันอะ
อ๋อฉันเอาแค่เอามา
เดี๋ยวพิมพ์เธอก็รู้ว่าเราชอบแก้วน้ำนี้มากแล้วเธอทำอะไรอย่าบอกนะเธอกินหรือว่าเธอเทน้ำอะ เนี่ยเอาคืนมาเลยเนี่ยเธอไม่มีมารยาทเลยเนี่ยเอาของแก้วน้ำคนอื่นไปใช้เนี่ยรู้ไหมมันเป็นแก้วน้ำส่วนตัวของคนอื่นต่อไปก็จะไม่มีคนคมนะพิมพ์เนี่ยพิมพ์
หยุด โอ้ยเรื่องมันมีอยู่ว่า เฮ้ยแมลงวันแมลงวันหืมตอมแก้วอังเลยไปไป โอ้ย แก้วอังเลอะเลยเนี่ยทำไงดี เอาไปล้างให้อังดีกว่า
อ๋อ ขอบใจนะ
อืม <laughs> ด่าเป็นชุดแค่ขอบใจโอเคของขอโทษยังไม่มีเลย มาเรามาต่อจิ๊กซอว์กันเถอะมามาช่วยกันต่อ นี่อันนี้เปล่าหาชิ้นส่วนต่อจากอันนี้ เออนี่ไง
ครับเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เออฉันก็เออฉันก็แค่กลัวบัตรเอ้ยไม่ใช่
กลัวอะไรนะ
ฉันกลัวกลัวกลัวอ้างไง
ฮะ
กลัวอังเหรอ
กลัวแล้วทำไมอ่ะ
อ๋อก็ดูตาครับสิ
อืมแล้วพิมพ์
หืม
เรานัชชาไปไหนหรอทำไมไม่ชวนมาเล่นด้วยอ่ะ
โอ๊ะนัชชาเหรอไม่อยากจะเล่นด้วยหรอกนัชชานะเล่นทีไรก็แย่งของฉันทุกทีเลยแย่งของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของเล่นนู่นนี่นั่นโอ้ยไม่อยากจะชวนเล่นด้วยหรอกปล่อยนัชชาไปเถอะ
แหมพี่น้องกันก็ต้องอย่างนี้แหละทำไมไม่พูดดีๆกับนัชชาล่ะ
โอ้ยพูดกี่ทีก็ไม่ฟังหรอกนัชชา ไม่ต้องไปสนใจเหอะดื้อก็ดื้อ
อืม เป็นไรครับ ฉันแค่จะไปเข้าห้องน้ำ
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมาขึ้นมา
นูเทลล่านันแต่พี่นัชชานะ
นัชชา นี่นัชชา ที่มันตุ๊กตาพี่ปูจ๋านี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นพี่พีมาบอกมาว่านัชชาชอบแย่งของคนอื่นใช่ไหมแล้วเนี่ยครั้งนี้แย่งของพี่ปูจ๋ามาเหรออย่างเงี้ยเป็นเด็กไม่ดีนะเอาคืนมานี่
แต่หนูไม่ได้แย่งพี่ปูจ๋านะ
เนี่ยยังจะโกหกอีกรู้ไหมว่าตัวเนี้ยพี่ปูจ๋าเขารักมากเลยนะแล้วเนี่ยไม่ได้ขอพี่ปูจ๋ามาใช่ไหมรู้ไหมแบบเนี้ยเป็นเด็กไม่ดีนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปคืนพี่ปูจ๋า
ตุ๊กตาของหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอังเกิดอะไรขึ้นทำไมนัชชาต้องให้เสียงดังขนาดนั้นน่ะ
เป็นไรเราสุขหนีกลับมาแล้วเอ้าแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้านัชชาเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยนัชชาแย่งตุ๊กตาเธอไปเนี่ยอะเราเอามาคืนให้แล้ว
ตุ๊กตาเนี้ยเหรอ คือฉันเป็นคนให้นัชชาเองอ่ะ
เอ้า เฮ้ยอังเธออย่าบอกเลยว่าเธอคิดว่านัชชาขโมยตุ๊กตาปูไปแล้วก็เลยไปแย่งตุ๊กตามาจนน้องร้องไห้อ่ะ
ก็ใช่สิฉันด่านัชชาไปชุดใหญ่เลย
โหยเมื่อกี้เธอยังบอกฉันอยู่เลยว่าให้พูดกับน้องดีๆโถนัชชา
นี่ตุ๊กตาพี่ให้อ่ะ
นัชชาไม่เป็นไรนะ
โอ
โอ้
อาตุ๊กตาค่ะ
อังว่าแต่ทำไมเธอไม่ถามความจริงนัชชาก่อนน่ะมาถึงก็มาด่าน้องเลยเนี่ย
เอ้าก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่านัชชาชอบแย่งของของคนอื่นงั้นเราก็ไม่ผิดเราไปก่อนละ
เอ้า อะไรของอังเนี่ย ไม่เป็นไรนะ
อ่ะตุ๊กตาตุ๊กตา
โอ้ไม่เป็นไรนะตุ๊กตาเล่นตุ๊กตาเล่นตุ๊กตานี่เพื่อนๆวันนี้วันเกิดอังอ่ะอย่าลืมนะว่าเรามีเค้กเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเราต้องแกล้งทำเป็นลืมวันเกิดอังเข้าใจไหมแล้วพออังซึมซึมเศร้าๆจะร้องไห้แล้วเนี่ยแล้วก็เค้กมาเซอร์ไพรส์รับรองอังน้ำตาแตกแน่ เอาเพลงอะไรดีอะปู
นี่เพื่อนเพื่อน
อ้าวสวัสดีอัง
เอ้ยสวัสดี เอ้ยรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันอะไรเหรอวันเสาร์ไง
ไม่ใช่สิพิเศษกว่านั้น
อ๋อรู้แล้ววันพระ
เออใช่
เออยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่วันพระวันอะไรนึกดีๆสิ
อังอะไรของเธอเนี่ยจะวันอะไรเธอก็ไป search Google เอาดินี่พวกเราจะเต้นกีตาร์ร้องเพลงกันถ้าเธอไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น
โอ้ใช่มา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 เพลงอะไรสรุป
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
นี่จำไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยเพื่อนเพื่อน นี่เพื่อนเพื่อนจำวันเกิดเราไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยเวลาวันเกิดพวกเธอนะเราก็จำได้แล้วก็เอาของมาให้แล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเธอเนี้ยวันเกิดครับวันเกิดเธอวันเกิดปุจ๋าแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเธอให้เค้กเธอให้ของขวัญกับเธอเธออ่ะเนี่ยวันนี้วันเกิดฉันนะพวกเธอยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
อังคือเรา
อะไรหยุด หยุดให้ฉันพูดแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจฉันเลยสักนิดเนี่ยถ้าจะเป็นแบบนี้นะเลิกคบไปเลยดีกว่าฉันไปละ
อังไม่ใช่หรอก หนีกลับบ้านไปเลย เอายังไม่ทันเฉลยเลยอะ อะไรของอังเนี่ยโอ้ยเบาได้เบาไหม
พิมพ์แล้วนี่ล่ะ
ไม่ทันแล้ว
Happy birthday.
โอ้ยครับไปตามอังเลยไปเร็วไปเร็ว
ไปตามอังมาเลย